เอาเช้านี่ก็ได้ปลาดุกบ้าน มาสิเฮ็ดลาบนี่ละ ลาบแบบย่างแล้วก็ฉีกเอาเนื้อมาฟักจักหน่อย กระดูกออก สวยๆนี่ ฮ้อนนี่จักหน่อยเพิ่งย่างมา โอ้ สีสันสวยเว้ย เอาสับบาดนี่ เอาแหลกๆจักหน่อยให้ละเอียด นี่สิเข้าเนื้อเข้า พริกเข้าเกลือ ปรุงแล้ว เอาบีบบักนาวใส่หน่อยนึงจักเปียง ใส่หลายมันสิส้มก่อน ใส่บักนาว เอา ข้าวคั่ว จักช้อนหนึ่งก่อน ข้าวคั่วพริกป่น ผู้กินเผ็ดก็มีผู้บ่เผ็ดเอาหน่อยๆก่อนบ่เผ็ดก็มี น้ำปลาโอ้ย จักสองช้อนก่อน เพิ่มความหอมด้วยปลาแดก จักช้อน เอาช้อนหนึ่งไว้ก่อนช้อนโต๊ะนี่แหละ เอา หาผงนัวก่อน เอาผงนัว ใส่น้อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือว่าเอาไว้ก่อน เอาคน หอมซอยซอยไว้แล้วหอม ใบหอมเปรย์ สะระแหน่จักหน่อย คือชีฝรั่ง เอาสวยคัก เอาชิมมันก่อน มันคือแซ่บแล้วล่ะเนี่ยเอาใส่สดผงนัวจังหน่อย ขาดผงนัว เอา ห้อยด้วยห้อยด้วยเนี่ย เพีย ลูกโดดลูกโดด กระเทียม ว้า สุดยอดเลย <laughs> เอา สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้กะพ่อใหญ่เตรียม หาแนวอยู่แนวกินมาก็ได้ลาบ ปลาดุกนี่ละ เอาลาบปลาดุกเฮ็ดแล้วใหม่ๆเช้านี่ละนี่มานี่แซ่บผักก็มียอดกระถินข้างรั้วนี่ละ ผักกาดหอมเอา สะระแหน่แตง มะเขือ เอามากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้เข้ากล้องผู้เดียวเลย สาวใจบ่อยู่ มาเชิญครับ เอาแซ่บๆมันก็ดู ตุ้ยครับใหญ่ๆ <laughs> อืม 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 ต้นเนี่ย กินกับลาบปลาป่นปลาแซ่บ อืม โอ้กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าก็ขาดคนรู้ใจเนาะ เอา ผักหลายครับ แซ่บแล้วก็กินอีกก็แซ่บอยู่ สะระแหน่ก็ได้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ ขาหมูร้านอยู่สองมื้อแล้วเงียบกริบเลย ฟ้าเปิดแล้ว สงสัยไปทางอื่นละหมู่หลาน <laughs> มันถือกันครับแม่ผักอันนี้ละ กับลาบกับป่น แตงกินเปล่าๆก็แซ่บเลย อืม กระเทียม ลูกโดด อืม กินน้ำได้แซ่บจำนั่น <laughs> มันเข้า อืม อืม ผู้ใดบ่ทันได้กินของง่ายก็มากินนำกัน